CRV Gen 1 มรดกตกทอดจากพ่อแม่สู่ลูกหลานนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งคันครับที่จะเอาเข้ามาให้เราดูแลในส่วนของเครื่องยนต์ช่วงล่างให้กลับไปสู่สภาพเดิมจากป้ายแดงสู่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะตอนนี้รถ 30 กว่าปีเดี๋ยวคอยติดตามชมกันแล้วกันครับว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้างครับผมเองมองว่า CRV Gen นี้ยังน่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกกับการแต่งนะจริงๆแล้วนะรุ่นนี้นี่คือคนเริ่มฮิตมากพอสมควรนะครับผม
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด 30% มากกว่า 15 รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ SQUAD Service Center โปรเซสซีโร่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ 4,999 บาท น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน 1 ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า OEM ครบชุดเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน โปร flushing เกียร์ Honda ATF CVT พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์เริ่มต้นเพียง 4,500 บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี 1 ปี เริ่มต้น 8,500 บาท ผ่อน 0% นาน 6 เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย
ซ่อมรถยนต์บ้านๆครับผมวันนี้จะเป็นรถ 90 หน่อยนะเจ้า CRV Gen 1 เลยนะครับในยุคนู้นเนี่ยก็จะเป็นรถที่ขายดีแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม
ยอดยนตรกรรมอเนกประสงค์ Honda CR-V
ทรงจากกึ่ง MPV นะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยนะคันนี้นะครับผมซึ่งลูกค้าเนี่ยนำเข้ามาเราได้ทำการตรวจเช็คปัญหา 1 เกียร์กระตุก 2 รอบๆเครื่องเยิ้มหมดเลยนะครับ3ในส่วนของช่วงล่างพังเกือบหมดเลยนะครับผมก็รถคันนี้ใช้งานมาทั้งหมด 400,000 กว่ากิโลนะครับผมเดี๋ยวจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนช่วงล่าง overhaul เกียร์แล้วก็ดูระบบของสายไฟแล้วก็แก้ระบบอื่นๆต่างๆอีกค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของของเหลวด้วยเช่นกันในช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับรถ 90 แบบนี้เราก็ร่วมโปรโมชั่นด้วยเช่นกันในเรื่องของซีลอะไหล่แท้ศูนย์จาก Honda นะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างต่างๆนะครับที่เป็นโปรโมชั่น 9999 นะครับที่เป็นราคาเริ่มต้นก็มีอื่นๆอีกมากมายนะที่คันนี้จะต้องทำนะครับก็ไปร่วมโปรเลยเพราะว่าเวลาที่มีโปรโมชั่นโดนๆแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะทำทีเดียวเลยเพราะว่าได้โปรค่อนข้างที่จะถูกกว่านะครับเผลอๆผม ถูกใจอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะมีของแถมให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับแบบนี้เนี่ยได้รับ book service ด้วยเช่นกันเหมือนคุณได้มาศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ยคุณจะได้รับ book service ไปด้วยเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้เนี่ยก็รายละเอียดการซ่อมก็ค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยติดตามชมเอาละกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม อัปเดตในส่วนของ CRV Gen 1 นะครับผมต้องบอกเลยว่าอะไหล่ค่อนข้างหายากมากเพราะว่ารถมันปีลึกแล้วนะครับแล้วก็อะไหล่ศูนย์ไม่มีให้เบิกแล้วนะครับบางอย่างที่อาจจะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆนะครับบางอย่างเราต้องเป็นใช้ลูกผสมเอาก็คือเอา OEM เข้ามาผสมนั่นเองนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เราก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยในส่วนของเรื่องซีลต่างๆแล้วก็ overhaul เกียร์ด้วยเช่นกันนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของเกียร์ในส่วนของช่วงล่างเราก็เปลี่ยนเซตใหม่ทั้งหมดนะฮะช่วงล่างต้องบอกเลยว่าหายากสุด <laughs> เพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของซีล transfer อีกด้วยเช่นกันไอตัวที่เป็นตัวอยู่ข้างๆนะฮะตัว transfer เนี่ยจะอยู่ข้างๆเหมือนเกียร์ฝากนั่นเองที่จะมีเพลาสวมเข้าไปต่อที่เฟืองท้ายหลังนะครับซึ่งตัวนั้นนะค่อนข้างหายากที่จะเป็นซีล O-ring ต่างๆจะมีอยู่ประมาณ4ตัวต้องรื้อฝาออกมาแล้วก็เข้ามาประกอบอีกนะครับค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันมีน้ำมันอะซึมและเยิ้มจากฝั่งนั้นนะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ตรงทางด้านนู้นเนาะตุ๊กตาเพลากลางยังโอเคอยู่ครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเพลาขับกับผ้าเบรกดัมเบรกเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนของเพลาขับหน้าก็เปลี่ยนเลยเช่นกันเพราะว่าของเดิมไม่ไหวแล้วนะครับลูกค้าได้มรดกตกท่อมา <laughs> นะฮะก็เลยแบบอยากจะอนุรักษ์รถคันนี้เอาไว้แล้วก็ใช้มันไปนานๆลูกค้าก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยพี่เท่าไหร่ก็เท่ากันประมาณนั้นนะครับก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็อะไหล่ที่เบิกมาแล้วก็จากการตรวจเช็คที่เราดูแลนะครับเราก็จัดเซตให้ใหม่ทั้งหมดเลยในเรื่องของโช้คด้วยช่วงล่างคือทั้งหมดเลยนะครับช่วงล่างก็แทบจะป้ายแดงเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว set zero ก็คือน้ำมันของเหลวต่างๆทั้งหมด5อย่างของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็น้ำมัน power นะครับตรงนี้เราก็ได้เดี๋ยวรอตอนจบสุดท้ายเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนทั้งหมดใส่เข้าไปนั่นเองก็คร่าวๆรถคันนี้ใช้งบเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าลูกค้าต้องการทีเดียวจบก็เลยต้องออกมาในรูปแบบนี้นะครับผมประมาณนั้นก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วณปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าก็ทำไปหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าด้วยอายุรถมันก็20 กว่านะครับมันค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรแล้วก็บวกกับเรื่องยางด้วยเช่นกันเราก็เปลี่ยนยางตัว Nexen SU4 ให้ด้วยเช่นกันนะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันในส่วนของยางถ้าเกิดว่าใครที่ถือบัตรกสิกรนะครับ 0% 6 เดือนจัดให้ได้เลยครับผมสำหรับเปลี่ยนยางซื้อยางที่ร้าน SQUAD Service Center นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราอัปเดตให้อีกทีนึงในส่วนของ ตัวรถละกันนะอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยากสุดและหายากมากก็คือซีล overhaul เบรกนะครับในช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่ายากจริงนะฮะเพราะว่า overhaul เบรกหน้าหลังเลยเช่นกันนะครับมีก้ามปูเพราะข้างหลังเป็น drum นะครับมันก็ค่อนข้างรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับกับรถเก่าแล้วก็ใครที่อนุรักษ์รถเก่าหรือว่าใช้รถเก่าอยู่นะครับก็ทำใจนิดนึงในเรื่องของอะไหล่ที่หายากขึ้นแล้วก็ราคาบางครั้งแล้วเนี่ยพ่อค้าขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ตามราคามันก็สวิงมากๆนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีสต็อกตามศูนย์แล้วอาจจะต้องเบิกตาม dead stock ของที่อื่นที่เขาเก็บเอาไว้ซึ่งอยู่ๆราคาก็ขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะก็ตอบยากนะครับก็ต้องยอมนะครับเพราะว่ารถมันจะได้ออกมาสมบูรณ์แล้วก็มีอะไหล่ที่สามารถทำได้เลยแล้วก็รวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับเจ้า CRV Gen 1 เดี๋ยวคอยติดตามชมกันแล้วกันว่าจะจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผม รายงานข่าวสำหรับ CRV Gen 1 ฮะบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นนะเตือนเลยครับแม่งหาของยากชิบเป๋งเลยครับผมนะแล้วก็ต้องบอกครับว่าในการ service ในครั้งนี้ก็เป็น service ใหญ่ของลูกค้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกมาสมบูรณ์ในระดับที่แบบว่า 85% ถึง 90% นะครับจากที่ผมมองนะฮะก็ในเบื้องต้นเลยคือส่วนของเครื่องยนต์ก็จบเรียบร้อยเครื่องยนต์เป็น B20 ผมเองยังมองว่าอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยมันยังพอหาได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น OEM หรือว่าเป็นของแท้ศูนย์นะครับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยอันนี้ยากที่สุดก็คือต้องบอกเลยว่ามันจะมีในส่วนของ OEM ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นของแท้ศูนย์ในเรื่องของ transfer ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ CRV ตัว Gen 1 เนี่ยปัญหาหลักๆนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์นะครับที่ ภาระเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการขับ4ล้อนะฮะคันนี้ก็มีในเรื่องของการ overhaul เกียร์นะครับเพลาท้ายนะครับแล้วก็เพลากลางด้วยเช่นกันนะครับผมที่จะมีปัญหาแบบจุกจิกที่ทำให้แบบเรากวนใจรถเนี่ยมันอายุค่อนข้างที่จะแบบเก่ามากแล้วนะครับก็ในเรื่องของ เพลากลางนะครับตุ๊กตาเพลาพวกนี้มันเสื่อมเสียเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอะไหล่ที่จะหาเนี่ยค่อนข้างยากมากเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของภาระระบบขับเคลื่อนนั่นเองเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยที่กินน้ำมันเนี่ยพอรถมันขับ4 full time นะครับที่การแก้ปัญหาหลายๆท่านแก้ปัญหาในเรื่องของการกินน้ำมันเนี่ย1คือการติดแก๊สใช่ไหม2คือตัดจากขับ4ให้เป็นเหลือขับ2นั่นเองส่วนตัวผมเองในเรื่องของการขับ2เนี่ยจากขับ4เนี่ยจะเหลือขับ2ขับหน้านะใช้งานได้เหมือนกันแล้วก็ประหยัดมากกว่าลดภาระในส่วนของน้ำหนักของตัวรถลงไปด้วยและน้ำหนักของตัวเครื่องลงไปด้วยเช่นกันผมเองมองว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยใช้งานบนท้องถนนทั่วไปไม่ได้แบบไปปีนเขาหรือว่าไปขึ้นเขาลงห้วยอะไรทั้งหลายนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ขับ4หรอกนะครับอยากจะให้ใช้ขับ2ด้วยซ้ำเพราะการขับขี่แล้วเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ช่วงล่างของตัว CRV Gen 1เนี่ยมันทำมาขับ4แค่เราปลดเพลาออกเฉยๆแล้วก็ตัดปัญหาในเรื่องของเพลาหลังที่มีปัญหาเฟืองท้ายที่ชอบมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือจะได้ลดค่าใช้จ่ายของเราลงไปในเรื่องของการ maintenance แล้วก็ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายของน้ำมันลงไปด้วยเช่นกันนะครับผมเองมองว่า CRV Gen นี้ยังน่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกกับการแต่งนะจริงๆแล้วนะรุ่นนี้นี่คือคนเริ่มฮิตมากพอสมควรนะครับผมเองก็เลยรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งเจนนะฮะที่เป็นรถเก่า 90 และยังคงน่าใช้อยู่นะครับผมก็คันนี้ละกันนะคันนี้ก็ถือว่า จบสมบูรณ์เรียบร้อยได้ด้วยดีนะครับก็เปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้เวลาด้วยเช่นกันเพราะว่าในส่วนของช่วงล่างมันหายากมากจริงๆนะครับแล้วก็ซีลต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะครับและยังคงเป็นขับ4อยู่นะสำหรับรถคันนี้นะครับผมฝากไว้ครับสำหรับ SQUAD Service Center ครับผมร้านของเราเปิดทุกวัน 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะฮะติดต่อสอบถาม inbox กันเข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มนะรวมจนถึง Line แอดนะครับ @SquadBkk หรือว่าสแกน QR Code ด้านข้างของเราได้เลยนะครับจะได้สอบถามเส้นทางต่างๆหรือว่าคิวงานต่างๆได้เลยเช่นกันนะครับเราจะมีแอดมินคอยตอบคำถามกับลูกค้าของท่านอยู่นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชตินะครับใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลนะครับก็ไปมาสะดวกแนะนำว่าให้เข้า Google Map เลยครับจะได้มาง่ายๆนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเบอร์โทรศัพท์ครับ 099-953-5251 และ 081-886-4461 ครับผมสุดท้ายครับก็ฝากโปรโมชั่นของเราต่างๆใน สุดท้ายแล้วนะเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วของสิ้นเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับก็ในเรื่องของโปรโมชั่น Set Zero หรือว่าช่วงล่างหรือว่าโช้คนะครับหรือว่า ของแท้ศูนย์ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวรอท้ายคลิปของเราได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆของเรามีมากมายเช่นกันนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับปั๊บครับผมในช่วงซ่อมรถยนต์บ้านๆในวันนี้ครับ SQUAD Service Center ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด 30%มากกว่า 15 รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ SQUAD Service Center Process Zero เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ 4,999 บาท น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน 1 ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า OEM ครบชุดเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน โปร flushing เกียร์ Honda ATF CVT พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์เริ่มต้นเพียง 4,500 บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี 1 ปี เริ่มต้น 8,500 บาท ผ่อน 0% นาน 6 เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่น ๆ อีกมากมาย ที่ SQUAD Service Center เราดูแลรถคุณครบวงจร ตรวจเช็ค 32 รายการ ตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมช่วงล่าง โช้ค ยาง และอะไหล่คุณภาพ เปิดบริการทุกวัน 9 โมงถึง 1 ทุ่ม ย่านรามอินทราจตุโชติใกล้ทางด่วน ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-953-5251 ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร